สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องรู้ก่อนเทรดนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาบอกวิธีการในการสมัครกับทางโบรกเกอร์ IN Option นะครับ วันนี้ก็ไปกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์สมัครแล้วนะครับ กดมาปั๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผมจะอธิบายไปทีละช่องนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนพลาดหรือว่าทำผิดขั้นตอนนะครับ ย้อนคลิปได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ช่องแรกนะครับอ่า Real Account กับ Public Account นะครับ ก็จะเป็นบัญชีจริงกับบัญชีฝึกหัดนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับ พิมพ์ติ๊กคำว่า Real Account นะครับ ก็คือบัญชีจริงนะครับ ช่องแรก First Name ครับ ชื่อจริงนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ ชื่อจริงอ่ะผมขออนุญาตพิมพ์เป็นอ่าชื่อผมแล้วกันนะ อ่าบอลแต่ว่าที่จริงอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นชื่อของพี่ๆเองนะครับ last name ครับ นามสกุล อ่า บอล บอล บอลแล้วกัน <laughs> นะครับนะ ก็เป็นชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับ นะ แล้วก็ อ่า password ครับ create password นะครับ ก็เป็นตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะครับ ย้ำนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขรวมกันให้ได้ แปด ตัวนะครับ ช่องนี้นะ ตัวเล็กตัวใหญ่ให้ครบแปดตัวนะ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยนะครับ อ่าเปิดดูได้นะ เผื่อจำไม่ได้นะครับอ่ะเป็นตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่แล้วกันนะ A A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดพอดี <laughs> นะครับ เหมือนเดิมครับ confirm อ่า confirm password นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิม A A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แต่ต้องเป็นรหัสที่เราจำได้นะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะกดยืนยันให้ทำการ recheck แล้วก็จดจำในเรื่องของ password ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ email address ครับ ก็จะเป็นอีเมลอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ สมมติเป็นบอลหนึ่งสองสี่แล้วก็ at gmail อ่า อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ country ครับ Thailand อ่า นะครับ phone ครับ อ่าเขาบวก หกหก มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำแค่ตัดศูนย์ออกไปนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ได้เหมือนกันนะครับ currency ครับ เป็น ยู เอส ดี นะครับ date of birth ครับ ก็จะเป็นวันเกิดของเราเลยนะครับ แล้วก็กดช่องตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ create an account ได้เลยนะครับผมขออนุญาตแล้วกัน อ่า สองพันสาม January อ่า วันที่ เก้า แล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เงื่อนไขนะครับของการสมัครเทรดกับโบรกเกอร์ IN Option ข้อแรกนั่นคือในเรื่องของอายุนะครับ อายุต้องมากกว่า สิบแปด ขึ้นไปนะครับนี่คือในส่วนของเงื่อนไข ข้อแรกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอายุไม่ถึงอันนี้ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีในเรื่องของเงื่อนไขเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับคนที่อายุไม่ถึงแต่เอาจริงๆเนี่ยก่อนที่จะศึกษาจริงๆอาศึกษาเพื่อเทรดจริงๆผมแนะนำว่าอายุสิบแปดจะดีกว่านะครับโอเคไหมอ่ะนี่คือเป็นในส่วนของรายละเอียดการสมัครผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากแล้วง่ายมากๆนะครับนะ <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาพี่ๆไป ยืนยันตัวตน นะครับเพราะว่าขั้นตอนในเรื่องของ การสมัครหรือว่าลงสนามเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยนะครับมันจะมีในเรื่องของการสมัครกรอกรายละเอียดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ ฝากเงินถอนเงินนะครับการทำธุรกรรมนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของการสมัครนะครับถ้าพี่ๆคนไหนติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ ไลน์ได้รับเพื่อสอบถามส่วนตัวได้เลยนะครับอันก็ สำหรับวันนี้ครับคลิปสมัครมีประมาณนี้เลยนะครับง่ายมากนะครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ